ลิซ่าค่ะกลับมาไทยคราวนี้นะคะเกือบจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคุณต้าเหนิงแล้วหนึ่งค่ะอันนี้ก็แซวเล่นขำๆนะคะเพราะว่าเห็นเจ้าตัวค่ะออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะเรียกว่าเป็นดาราไทยอีกหนึ่งคนนะคะที่ขึ้นชื่อค่ะว่าสนิทกันกับน้องลิซ่านะสำหรับคุณต้าเหนิงกัญญาวีนะคะผู้อยู่เบื้องหลังเล็บสุดปังค่ะในงานฉลองวันเกิดลิซ่าที่จัดขึ้นที่บ้านของเธอนั่นเองนะคะล่าสุดค่ะเจ้าตัวมาเปิดใจนะหลังหลายคนเนี่ยก็เข้าไปแซวนะคะว่าเธอค่ะเป็นช่างทำเล็บนะคะพร้อมเผยมุมน่ารักของน้องลิซ่าอีกด้วยค่ะเธอค่ะบอกว่าดีใจนะที่เห็นลิซ่ากลับมาที่บ้านนะได้มาเจอกันกับที่บ้านได้เจอเพื่อนๆค่ะก็ดีค่ะที่มีโอกาสแบบนั้นนะคะแล้วก็เราเนี่ยก็สามารถช่วยอะไรได้เนี่ยเราก็อยากจะช่วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่หนูนะคะไปที่เกาหลีอยู่ที่นู่นค่ะลิซ่าเนี่ยเธอก็จะมาคอยช่วยเหลือมาคอยดูแลอยู่ตลอดเลยนะคะซึ่งก็รู้จักกันค่ะมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็พอทำเล็บให้เนี่ยหลายคนค่ะก็เลยเข้ามาแซวนะว่าเป็นช่างทำเล็บส่วนตัวให้กับน้องลิซ่าซึ่งจริงๆค่ะก็แค่ติดนะคะกาวเข้าไปค่ะเพราะว่าเราช่วยอะไรได้ตอนนั้นเนี่ยเราก็อยากจะช่วยนะคะเพราะว่าเวลานั้นก็เร่งขึ้นมาแล้วนะหลายคนก็เลยแซวค่ะว่าเป็นช่างทำเล็บส่วนตัวของลิซ่าอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าก็ได้อยู่นะเราก็สร้างงานสร้างอาชีพได้เลยค่ะก็หมายถึงนะคะว่าต่อไปค่ะเราก็สามารถทำสิ่งนี้ได้แล้วหนึ่งนะคะแต่จริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนมาแซวนะแบบตัวต่อตัวสักเท่าไหร่นะคะเขาก็ทำมาอยู่แล้วเนาะเราก็แค่เอากาวไปแปะอะไรประมาณนั้นนะคะแต่นั่นแหละค่ะก็ได้เห็นมิตรภาพที่น่ารักนะเรียกว่าทั้งคู่ค่ะตอนที่อยู่ที่นู่นนะเราก็เคยเห็นภาพนะที่น้องลิซ่าก็เคยไป take care คุณต้าเหนิงด้วยนะคะพอกลับมาเที่ยวนี้เนี่ยก็เลยนะคะได้เจอกันด้วยค่ะส่วนอิทธิพลของงานวันเกิดของน้องลิซ่าต้องบอกว่าโอ้โหมีอิทธิพลมากมายเลยนะคะตอนนี้ค่ะร้านเค้กเองนะก็ยังเอ่ยปากออกมาเลยนะคะบอกว่าตอนนี้ค่ะออเดอร์เค้กแบบลิซ่าเนี่ยสั่งเข้ามาเยอะเลยนะคะรวมไปถึงนะชุดสายไหมสีฟ้าค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าใครต่อใครก็อยากจะแต่งให้เหมือนกับน้องลิซ่าเนาะจนเนี่ยค่ะเห็นอีจันตลาดแตกค่ะก็ยังมีการมาแซวด้วยเหมือนกันนะคะว่าต่อจากชุดโกโกวาค่ะก็มาธีม birthday ของลิซ่าต่อเลยนะคะเรียกว่าตอนนี้ค่ะ pre-order นั้นเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งชุดจริงๆต้องบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะชุดนี้ก็ประมาณ 60,000 กว่าบาทไทยได้ค่ะแอดก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะเห็นคุณต้าเหนิงค่ะมาพูดถึงน้องลิซ่าด้วยค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า